สวัสดีครับ พี่เจี๊ยบเกสปอร์ต
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับเกสปอร์ตเลสซิ่งเนาะวันนี้เห็นตัว R15 ที่แต่งมาเป็นเหมือน r1m เนาะ
ใช่ครับ
แล้วถามว่าพี่เจี๊ยบมีไอเดียอะไรที่แบบออกมาเป็นแบบเนี้ย
จริงๆ ผมอยากฉีกแนวนะครับ ให้มันดูสปอร์ตพรีเมียมมากขึ้น
ครับ
ให้มันบ่งบอกว่าเนี่ยคือสายพันธุ์จาก r1m นะครับ ซึ่งรถตัวนี้เวลาแต่งแล้วมองไกลๆเนี่ย มันจะคล้ายๆ รถพรีเมียมสปอร์ตอ่ะ
มันผมบอกนะแว็บแรกที่ผมเห็นนะรู้สึกว่ามัน high high class high-end ขึ้นมา
อ่าใช่ครับใช่ใช่
มันดูแบบ หรูขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ครับใช่
ขี่ไปไหนก็มีแต่คนมองแน่นอน
ใช่ใช่ตะกี้มีคนขี่บิ๊กไบค์มาบอกว่าโห แต่งแล้วดูไกลๆนึกว่านึกว่าบิ๊กไบค์
แต่ อืมดูมิติมันแบบสวยขึ้น
นะครับ อ่า
อันนี้หมดไปเยอะไหมครับ ถามว่าเนี่ยรวมๆคร่าวๆเนี่ย
ก็น่าจะ ไม่เกินไม่เกินไม่ข้ามแสนอ่ะ
เกือบ ไม่ถึงแสนนะครับ
ใช่แล้วใช้ของนอกทั้งหมดนะครับพวกนี้เป็นของนอกทั้งหมด
โอ้
ปั๊มเปิมพวกนี้ของนอกหมดนะครับ เราไม่เน้นของ
โอ้
จริงๆปั๊มตัวนี้มันมีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ Brembo ก็เหลือราคาไม่แพงนะครับ เหลือห้าหกพันบาทเอง Brembo แต่นี้เป็นตัวปั๊มนอกนะครับ ของไตออนอสนะครับใช่
ล้อ ล้อนี่เป็นล้อเลยนะครับ
ล้อฟอสของ อาร์ สาม เลยครับ
ล้อฟอสเลยนะครับเบาเลยนะใช่ไหม
ใช่แล้วแค่แล้วแค่แปลงส่วนคาลิปเปอร์เนี่ยผมไปแปลงที่ร้านพี่ลินเลสซิ่งเขาแปลงให้ตรงรุ่นเลยครับ
อืม แล้วก็ตัดสติกเกอร์ใหม่หมดเลยถูกไหมครับ
อ่าแต่ติ๊กเกอร์นี้ตัดที่ร้านน้องเอก บี บี เอ็ม ผมเป็นคนดีไซน์แล้วก็ให้น้องเอกเขาตัด
อืมโอ้เป็น
นะฮะแล้วก็แข้งนะไฮไลท์คือแข้ง
แข้งสวยมากอ่ะ
แข้งครับใช่
โชว์โชว์ข้างในด้วยอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็ชุดเกียร์โยงเนี่ย อันเนี้ยของ R15 ตัวเก่าแต่เราทำแค่คาลิปเปอร์ ก็ให้พี่ลินทำให้เหมือนกันก็ คือข้อดีคือเวลาล้อรถมันหักเฉพาะปลายแล้วเรายังกลับบ้านได้เพราะว่าไอตัวคันเบรกคันเกียร์ฝั่งโน้นเนี่ยมันจะลักษณะเดียวกันคือแยกเวลาล้มเนี่ยเรายังสามารถใช้งานได้ ไอตรงนี้หักก็หักไปแต่ตรงนี้ยังใช้งานได้
ก็ยังกดเข้ากดเข้าเบรกได้อยู่
ใช่แล้วก็เห็นท่อไหมครับ ท่อเนี่ยผมใช้ของแท้ที่บริษัทจำหน่ายคือโยชิมุระแท้
มีมอก
มีมอกด้วยใช่ครับ แล้วที่สำคัญให้ performance ค่อนข้างสมบูรณ์แบบในเรื่องของอัตราเร่ง เพราะว่าตัวรถแข่งบริษัทก็ใส่อยู่นะครับอ่า
อ๋อ
ก็ใส่อยู่
แสดงว่าใส่ตัวนี้นี่มันแรงขึ้น
ดินแรงขึ้นครับแรงขึ้น
ได้ได้ดีขึ้น
เพราะว่าอันนี้มันผ่านการ test จากโยชิมุระแล้วไงครับ
เข้าใจละ
ถูกไหมครับแล้วก็
เป็นไทเทเนียมได้ไหมครับอันนี้
อะไรครับมากก็คือทรงไทเทเนียมครับ
ตรงไทเทเนียมหรอเป็นไดสี
แล้วก็ light ไทเทเนียมของอันนี้แต่ที่แน่คือเอ่อมีการขึ้น dyno แท้ของโยชิมุระนะครับ แล้วก็โช้คหลังเนี่ยไหมฮะโช้คหลังเป็นตัวท็อปที่ใช้แข่งเอเชียโรดเรซซิ่งซึ่งเรซ้ซิ่งบอยนำมาลดราคาเนี่ยเหลือตัวหนึ่งน่าจะประมาณเจ็ดไม่ข้ามไม่ข้ามแปดพันอ่ะ
โอ
ปรับ rebound ได้ด้วยมี sub tank ด้วย
ปรับ rebound ได้ด้วย โอ้โห
ใช่ใช่
แสดงว่าคันนี้นี่แต่งของดีทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่คือ อันนี้ใส่ของแท้หมด
แล้วด้านนี้นะครับ
มาดูด้านนี้ดีกว่าครับ
อันเนี้ย
อันอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้เป็น
อันเนี้ยมายังไงครับ
เอ บี เอส ครอบนะครับ ของโอจังวะ
โอจังหวะอ๋อ
ใช่ราคาไม่แพงแล้วก็เป็นเคลือบฟิล์มน้ำแล้วก็การถลอกได้ด้วย
อย่าง อย่าง อืม โอ้กันรอยด้วยเข็มขัดตรงนี้
อ่าใช่ใช่ใช่กันรอยด้วยใช่
อันนี้อันนี้แพงไหมเนี่ย อย่างชิ้นอย่างเงี้ย
ชิ้นนี้น่าจะพันกว่าบาทมั้งครับ
เฮ้ย
ไม่แพงใช่
จริงเหรอครับ
ใช่ แล้วงานนี่เหมือนเหมือน
ถูกมากเลยอ่ะ
Kevlar จริง ๆ มากแล้วว่า มิติมันค่อนข้างที่จะเหมือน Kevlar จริงๆอ่ะ
อืม
แล้วก็กันสะบัด Racing Boy
นี่มี
ตัวนี้ใช้ดีใช้งานดีผมใส่รถแข่งด้วย ตัวแค่สามพันกว่าบาทเองแล้วก็มีขาตรงรุ่นด้วย
อืม แล้วก็หน้าปัด
นะตำแหน่งนี้มันมันมันตำแหน่งเดียวกันกับ อาร์ สิบห้า ตัวเก่านะ
อ๋อ
อ่าอ่า
โอเค แล้วก็มีทำพวก
อ่าหน้าปัดที่ก็ครอบครอบ
หน้าปัด
Kevlar เข้าไป
อืม
ใช่ นี่ถ้าเกิดมามาดูฝั่งนี้จะเห็นชัดเลยว่า
โอ้อันนี้ก็เป็นตูดมดปิด
อันอันอันนี้ตูดแท้ของบริษัท
อืม
แท้บริษัท
ยังฝั่งนี้
<coughs> เนี่ยฮะเห็นเห็น sub tank ไหมครับ นี่ปรับ นะ
อ๋อมีปรับ rebound ได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
นี่เหมาะกับลงแข่งได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ขี่ขี่ใช้งานออกทริป
อืม
หรือว่าจะไป track day ก็โอเคครับ
สเตอร์นี่ก็เป็นสเตอร์อะไรครับ
รวมๆแบบแล้ว อันนี้สเตอร์สเตอร์ที่เราสั่งผลิตเขาผลิตให้กับรถแข่งเลยตรงครับ งานงานงานนอกเลย
อืม
งานเหมือนนอกเลยครับ
ดูมันเบาๆดีเนาะ
เบาครับเบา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 แล้วก็แข็งแรงทนทานใช้อลูมิเนียมเกรดพิเศษด้วย
แล้วก็ แล้วนี่คาร์บอน ตัวโค้งครอบ swing arm นี่เป็น
อันนี้ก็ของโอจังว่าเหมือนกัน
อ๋อ
อ่ะเนี่ยแล้วก็ครอบเฟรมด้วย
ครอบเฟรมด้วย
ใช่
อืม ครบจริง ๆ ครับ
ครับผม
เบ็ดเสร็จนี่ก็น่าจะหลายหมื่นอยู่
น่าจะแตะแตะแสนละมั้งแต่
โอ้
แต่สำหรับ คนแต่งรถก็สามารถที่จะเทียบได้เอาล้อตัวนู้นตัวนี้มาแต่อันนี้เราแต่งเป็นแนวเฉยๆ
อืม
เป็นแต่งในสไตล์ที่ผมที่ผมคิดว่ามันน่าจะดูแล้วเฮ้ยมันพรีเมียมไง
สวยสวยสวย ก็ถ้ามีคนแบบอยากทำอย่างเงี้ย
ก็ติดต่อผมได้ครับ
เกสปอร์ตเรซซิ่ง
อ่าใช่ครับ Facebook K Sport Facebook เจี๊ยบ K Sport
เจฟเคสปอร์ตนะครับ
หรือที่เพจ K Sport Racing Thailand ได้หมดครับ
โอ้ ได้เลยได้ได้ R หนึ่ง ห้า M ไปเลย
ใช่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 
คันนี้ <laughs> ขอบคุณพี่เจฟมากครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ